สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่าน คลิปนี้กี้มาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับอัปเดต จังหวัดที่มีฝนเช้านี้ พร้อมแจ้งรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้าท่านที่กดแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ เรามาดูในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ว่ามีฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ อุทัยธานี โคราช ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ถัดมาเรามาดูเรดาร์ของภาคเหนือกันเลย เรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดลำปาง อำเภองาว อำเภอเกาะคา อำเภอแม่ทะ สบปราบเถิน จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงม่วน จังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้น จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลค่ะ โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อกันที่อีสานตอนล่าง ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอ วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอกระสังห้วยราชสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอท่าตูม ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ และกัมพูชาจ้าต่อกันที่อีสานตอนบนนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอวาปีปทุม ยางศรีสุราษฎร์ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ชุมพลบุรี ท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ บัวใหญ่ บัวลาย ศรีดา ปะทาย เมืองยาง คง โนนสูง โนนแดง พิมาย ชุมพวง ลำทะเมนชัย อำเภอเมือง จังหวัดโคราช บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ เมืองบุรีรัมย์ ห้วยราช กระสัง จังหวัดบุรีรัมย์จ้า เดี๋ยวถ้ามีเรดาร์อัปเดตต่อไปกี้จะรีบมาแจ้งข่าวพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ฝนมาเป็นช่วงๆนะคะ ไม่หยุดหย่อนเลยระวังลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก ด้วยจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย